ถ้าจะกล่าวว่าโลกว่าง เราก็ควรจะนึกดูว่าทำไมจึงกล่าวว่าโลกนี้ว่าง ทั้งๆที่โลกนี้มีอะไรเต็มไปหมดทั้งโลก แต่ทำไมพระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่าโลกนี้ว่าง ที่กล่าวว่าโลกว่างนั่น ก็เพราะว่าว่างจากตัวตนและว่างจากของตน นี้เรียกว่าทวิโกติกาสุญญตา คือสุญญตาที่มียอดสุดสองประการ ความว่างมียอดสุดสองประการอยู่ตรงที่ว่างจากตัวตนอย่างหนึ่ง ว่างจากของของตนอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นในโลกนี้จะมีอะไรมากมายสักเท่าไรก็ตาม แต่ว่าสิ่งเหล่านั้น ไม่มีความหมายที่จะเป็นตัวตนที่แท้จริงได้ ไม่มีความหมายที่จะเป็นของของตนหรือของใครโดยแท้จริงได้ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้น เป็นไปตามธรรมชาติ ใครจะไปนึกว่าเป็นของตนก็นึกได้ แต่ความจริงนั้นเป็นไปไม่ได้